สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Thamdao Bokduang จะมานำเสนอคลิปการทำนายดวงคร่าวๆของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2563 นะคะ ช่อง Thamdao Bokduang นะคะ จะทำนายดวงนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกันก็คือ ชาวลัคนาและชาวราศีนะคะ ชาวราศีก็คือบุคคลที่ทราบวันที่เกิดนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ส่วนชาวลัคนาก็คือบุคคลที่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ เช่นนะคะ ไปคลอดที่สถานที่พยาบาลนะคะ ก็สถานที่พยาบาลจะระบุเวลาเกิดมาให้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา 6 โมงเช้า หรือว่าเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนานะคะ หรือว่าบุคคลที่ลืมตาขึ้นมาดูโลกนะคะ ตั้งแต่ลืมตาครั้งแรกนะคะ เห็นดาวอาทิตย์ แล้วก็มีดาวอาทิตย์และดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ภพตนุของตัวเองนะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ เป็นดวงโดยรวมจากการวางเอา ลัคนานะคะ ดาวจันทร์และดาวอาทิตย์และ ดูจาก การคำนวณนะคะ ตัดวันที่นะคะ เป็นวันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคม จะเรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นดวงโดยรวมคร่าวๆนะคะ ไม่ใช่การผูกดวง การทำนายดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นการทำนายดวงก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ท่านสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ก็ ช่วย ฟังรับฟังนะคะ ใช้พินิจพิจารณานะคะ ในความละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดทอต่อว่ากันนะคะว่าทำไมของท่านไม่ตรงทำไมบางคนก็ตรงบางท่านก็คอมเมนต์ว่าตรง บางท่านก็คอมเมนต์ว่าไม่ตรง ฉะนั้นช่อง Thamdao Bokduang ก็ขอบอกไว้ณที่นี้ไว้เลยนะคะว่า มิใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าท่านอยาก จะทราบดวงของท่านพื้นดวงของท่านจริงๆนะคะ ท่านก็สามารถไป รับดูดวงนะคะทำนายดวงกับหมอดูที่หลายๆท่านนะคะ ที่มีความชำนาญแล้วก็มีความรู้ในการดูดวงนะคะ ในเรื่องโหราศาสตร์นะคะ อย่างลึกซึ้งรู้ลึกซึ้งเป็นแก่นแท้ในเรื่องการทำนายดวงนะคะ ท่านสามารถไปศึกษาได้นะคะ ส่วนช่อง Thamdao Bokduang นี้ จะนำคำทำนายดวงมาจาก การทำนายดวงคร่าวๆนะคะมิได้ผูกดวงจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิป เพื่อเป็นการบันเทิง เพื่อเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตนะคะ คลิปนี้ก็จะร่ายยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ามีท่านสมาชิกหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์นะคะ กล่าวหาว่าช่อง Thamdao Bokduang ทำนายดวงไม่ตรงบ้างทำนายดวงผิดเพี้ยนบ้างนะคะก็ทำคลิปขึ้นมานะคะเป็นคลิปฟรีนะคะฉะนั้นก็อย่าได้ตัดทอต่อว่ากันนะคะขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Thamdao Bokduang ได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปดีๆนะคะทำคลิปฟรีให้ท่านได้รับฟังรับชมนะคะเพื่อเป็นการบันเทิงนะคะฟังคลายเหงาคลายเครียดนะคะค่ะมาดูในเรื่องของการทำนายดวงคร่าวๆของชาวลัคนาราศีธนูนะคะประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2563 นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะตัวแทนของท่านก็คือคนโก่งคันธนูนะคะธาตุของท่านก็จะเป็นธาตุไฟนะคะดาวประจำตัวของท่านก็จะเป็นดาวพฤหัสนะคะเลข 5 นะคะ ดวงการทำนายดวงคร่าวๆนะคะประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะดาวการงานของท่านยังเดินวิปริตผิดปกตินะคะไม่ว่าจะหยุดนิ่งหรือว่าถอยหลังอยู่ในภพปุตตะแล้วก็ภพอรินะคะส่งผลทำให้นะคะชะตาวาสนาของท่านนะคะในเรื่องของการงานยังเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหามากมายนะคะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ บางท่านอาจจะเคยมีเพื่อนร่วมงานหรือว่า ถูก ใส่ร้ายป้ายสีใส่ความนะคะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของการงานอาจจะถูกขัดขวางนะคะจนทำให้ท่านไม่ประสบผลสำเร็จในการทำงานนะคะก็ขอให้ท่านชาวลัคนาราศีธนูนะคะตั้งสติแล้วก็ทำใจเย็นๆไว้รับสถานการณ์นี้เกิดขึ้นมันก็เป็นช่วงของเวลาที่ดวงดาวย้ายมาอยู่ที่ภพ อรินะคะในเรื่องของการงานของท่านอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะก็ชีวิตของบุคคลเราทุกคนนะคะก็จะมีอุปสรรคทุกคนนะคะจะมากน้อยแตกต่างกันไปหรือว่าแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งของแต่ละบุคคลนะคะบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่ ไม่ ตรงกับความรู้ความสามารถที่ท่านศึกษาเรียนมานะคะไปทำงานที่ท่านไม่มีความรู้ความสามารถก็เรียกได้ว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานได้ส่วนบางท่านนะคะเคยทำงานมานานอยู่แล้วนะคะอยู่ดีๆก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะกล่าวว่าใส่ร้ายป้ายสีนะคะหรือว่าถูกเพื่อนร่วมงานนะคะยุยง ส่งเสริมใส่ร้ายใส่ความท่านในเรื่องของการทำงานนะคะป้ายสีท่านก็ทำให้ท่านไม่สบายอกสบายใจในการทำงานนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ตั้งสติแล้วก็รับมือนะคะวางแผนกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะใช้สติแล้วก็ปัญญานะคะในการเป็นที่ตั้งหรือว่าหมั่น สวดบุญสวดมนต์ แผ่เมตตาให้กับบุคคลเหล่านั้นนะคะ ที่เป็นศัตรูของเราไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะคะ ก็ขอให้ทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ทำจิตใจดีๆ มีสติในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการพูดการเจรจานะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในคำพูดด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวการเงินของท่านก็ยังคงเดินถอยหลังนะคะ ดาวการเงินนี้ก็คือ ในเรื่องของหนี้สินเก่านะคะ ก็ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในบางท่านที่มีการกู้หนี้ยืมสินมาแล้วนะคะ จากวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ ตั้งแต่ภัยวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้ว บางท่านอาจจะมีการทำเอกสารกู้ยืมเงินมาแล้วต่อมานะคะ ท่านยังไม่มีรายรับที่เข้ามามากกว่ารายจ่าย ก็ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อาจจะมีการ หมุนเวียนผัดจ่ายเงินไม่ทัน หรือว่าในบางท่านก็ ที่มีการวางแผนดีอยู่แล้วก็สามารถประคับประคองไปได้นะคะ ด้วยการใช้สติแล้วก็ ใช้อารมณ์ ระงับยับยั้งชั่งใจเพื่อจะไม่สร้างหนี้สินเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ให้ประหยัดนะคะ มัธยัสถ์แล้วก็วางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ ส่วนหนี้เก่าก็ทยอย ผลัดจ่ายใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หรือว่าในบางบริษัทนะคะ ก็มีการ ลดหนี้สินหรือว่าชะลอการจ่ายหนี้ให้ ลูกหนี้นะคะ ก็เป็นผลดีสำหรับหลายๆท่านนะคะ ในช่วงของภัยเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวความรักของท่านก็ยังมีการเดินผิดวิปริตถอยหลังนะคะ กลับไปกลับมาอยู่ในภพปุตตะแล้วก็ภพอริภพปุตตะก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วนภพอริก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหานะคะ การจะ เริ่มต้นความรักหรือว่า กับคนรักใหม่นะคะ หรือว่าการ คบหาดูใจกันมาแล้วคิดจะมีการ แต่งงานหรือว่า ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ขอให้ดูสถานการณ์กันไปก่อนนะคะ เพราะว่าชีวิตการใช้ชีวิต ที่เป็นครอบครัว ที่เป็นคู่ครองกันนะคะ ก็ต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงิน ความมั่นคงทางการงานหรือว่า คบหาดูใจกันไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งเพื่อจะได้แน่ใจว่าคู่ครองคนรักของเรามีความมั่นคงมั่นใจในตัวเราหรือไม่นะคะ ก็ขอให้ ใช้ จิตใจ แล้วก็ประสบการณ์ในการ ดูใจคบหากับคู่ครองคนรักของเรานะคะแล้วก็ส่วนชาวลัคนาราศีธนูที่เป็น เพศหญิงนะคะก็ขอให้ ระวังในเรื่องของการต้องเสียตัวนะคะ เพราะว่าอาจจะใช้ความรู้สึกมาช่วยในการตัดสินใจก็ส่งผลทำให้ท่านอาจจะ ใจกล้าที่จะเสียตัวแล้วก็ อาจจะเกิดปัญหาภายหลังนะคะท่านจะเสียใจภายหลังนะคะถ้าท่านต้อง มอบกายและใจให้กับคนที่เขาไม่ได้รักท่านจริงๆนะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักที่เป็นครอบครัวกันแล้วเป็น ครอบครัวที่มีบุตรบริวารด้วยกันอยู่แล้วนะคะความรักของท่าน ก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีการสั่นทอนไปบ้างนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูที่เป็นเพศชายนะคะจะมีความหลงไหลนะคะได้ปลื้มไปกับบุคคลภายนอก บุคคลที่ไม่ใช่คู่ครองคนรักของตัวเองนะคะก็เป็นอิทธิพลมาจากดวงดาวนะคะที่มีการเดินวิปริตผิดปกตินะคะแล้วก็ เกี่ยวกับการทำงานที่มีการคบหาสมาคมกับเพศหญิงมากมายนะคะในที่ทำงานนะคะก็ขอให้ระมัดระวังในการปันใจไปให้กับ เพศหญิงอื่นนะคะเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศหญิง ปันใจไปให้คนอื่นนอกจากภรรยาของตัวเองนะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยมาดูนะคะในเรื่องของ วาสนาโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูดาววาสนาของท่านนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ยังเดินถอยหลังวิปริตผิดปกตินะคะดาววาสนาของท่านก็คือดาวศุกร์นะคะ การเงินการงานความรักดูจากดาวศุกร์นะคะก็ในช่วงของเดือนนี้ดาวศุกร์นะคะอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะ มีกำลังเป็นนิจอ่อนกำลังนะคะมีการเดินถอยหลังวิปริตก็ส่งผลทำให้ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจาก ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าการเงินนะคะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ก็ในบางท่านอาจจะมีคดีความที่มีการฟ้องร้องในเรื่องของ ปัญหาความรัก ที่สัมพันธ์กับการเงินส่งผลทำให้ ท่านชาวลัคนาราศีธนูมีความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ ก็ในบางท่านเท่านั้นนะคะที่มีปัญหาคาราคาซังกันมานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ก็จะเป็นปัญหาในบุคคลธรรมดาที่มีการกู้หนี้ยืมสินนะคะหรือว่ามี ภาระหนี้สินเก่าๆอยู่แล้วนะคะ แต่ก็สามารถจัดการได้นะคะกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า จากภัยวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ บางบริษัทที่ให้กู้หนี้ยืมสินก็มีการผ่อนปรนนะคะ ผ่อนผันการใช้หนี้ใช้สินนะคะ ก็เป็นผลดีกับท่านนะคะ ท่านก็สามารถ มีการวางแผนนะคะกับสถานการณ์นี้ สามารถจัดการกับภาวะหนี้สินของท่านได้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ อิงกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำให้ท่านชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เน้นในเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของความรักการปันใจไปให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตนคู่ครองของตนนะคะ แล้วก็ ปัญหาต่างๆนะคะ ก็จะนำมาสู่สภาวะในเรื่องของการเงินนะคะ หนี้สินต่างๆด้วยนะ สัมพันธ์กับความรักและการเงินของท่านก็ขอให้ท่านระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับบุคคลใดที่มีการวางแผน หรือว่ามีการดูดวงประจำแล้ว ท่านมีการวางแผนในการจับจ่ายใช้สอยเงินทองของท่าน มีแผนการ จ่ายเงินใช้จ่ายเงินรับเงิน เป็นแผนการที่ละเอียดถี่ถ้วนอยู่แล้วท่านในบางท่านก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร แต่ว่าในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรโชคลาภของท่านนะคะ ยังมีการผันผวนนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็ขอให้ คิด ก่อนวางแผนการเสี่ยงโชคซื้อหุ้นซื้อหวยนะคะ ก็ ให้ซื้อแต่แค่พอลุ้นนะคะ เพราะว่าดวงดาวยังมีการเดินวิปริตผิดปกติอยู่ แต่ว่า ในช่วงของเดือนถัดไปนะคะ ก็ ถือได้ว่าดวงดาวนะคะ เดินถอยหลัง มานะคะ ก็ส่งผลทำให้ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ในหลายๆเรื่องเลยนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรับชมนะคะ ในช่วงของเดือนถัดไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็แนวทางในการดำเนินชีวิต การวางแผนการจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะคะ ค่ะ เพื่อจะได้ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านสมาชิก ในช่อง Thamdao Bokduang ที่มีการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ